สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ เอสราบทที่ ห้า ข้อ สิบเอ็ด นะครับ หัวข้อเรื่องเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ ให้เราได้ยินได้สัมผัสถึงสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะพูดกับเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ เอสราบทที่ ห้า ข้อ สิบเอ็ด บอกไว้อย่างนี้นะครับว่า ข้อ สิบเอ็ด และนี่เป็นคำตอบ และนี่เป็นคำตอบของเขาแก่ข้าพระบาท เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และเรากำลังสร้างพระนิเวศซึ่งได้สร้างมาหลายปีแล้วขึ้นใหม่ ซึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลได้ทรงสร้างให้เสร็จ ประโยคนี้มันช่างมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบของเขานะนี่เป็นเรื่องเล่านะ เป็นเรื่องเล่าถ้าเราอ่านในเอสราบทที่ห้านะครับ คำตอบของเขาก็คือคนที่คนไปถามเนี่ยครับ ข้าพระบาท เขาพูดกับกษัตริย์ของเขานะครับ คำตอบของพวกนั้นน่ะ เขานะครับ ที่กำลังสร้างพระวิหารอยู่ก็คือเขา พวกเขาเหล่านั้น คนที่สร้างพระวิหารพระนิเวศของพระเจ้าอยู่นั้นก็คือเขาตอบว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนะครับ เราดูประโยคนี้ดีนะครับ เป็นคนรับใช้นะครับ ผมเป็นคนรับใช้เป็นไงครับ น่าภูมิใจไหมครับ มันอาจจะไม่น่าภูมิใจถ้าเกิดอยู่ที่ว่าเป็นคนรับใช้ของใครนะครับ แต่คนตอบเนี่ยนะครับ ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของคนที่เขารับใช้นะครับ เขาบอกเขาเป็นคนรับใช้ของพระเจ้า พระเจ้าไหนครับ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ฟ้าสวรรค์ไม่พอนะครับ ฟ้าสวรรค์ cover หมดแล้วนะครับ ยังบอกว่าและแผ่นดินโลกครับ หมายความว่าคนที่คน คนที่เรารับใช้อยู่ คนที่ผู้ที่ตอบนะครับ กำลังรับใช้อยู่ เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ถ้าสมมุติว่ามีคนถามว่าคุณทำการนี้ในนามของใคร เราตอบว่าเราทำการนี้ในนามของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก รวมถึงที่ที่คุณยืนอยู่ด้วย ที่ที่คุณมาถามผมเนี่ย ผมทำงานในนามของใคร ผมทำงานในนามของพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์ครับ และแผ่นดินโลก นี่เป็นคำตอบที่ทำให้เราเอง คนถามน่าจะตกใจนะครับ คุณเป็นลูกใคร ผมเป็นลูกรัฐมนตรี ผมเป็นลูกหัวหน้าพรรค ผมเป็นลูกคนที่ยิ่งใหญ่ไหมครับ คนฟังตกใจ โอ้ ผมไม่กล้ายุ่งกับคุณ คำตอบของ ผู้ที่ตอบนะครับแต่เรื่องนี้เราถ้าเกิดเราได้ดูกันมาหลายหลายอาทิตย์แล้วนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า ในหนังสือเอสราคือการเขากำลังสร้างพระวิหารอยู่นะครับและมีศัตรูครับหลายวันมาเราก็รู้มีศัตรูมาขัดขวางมาหยุดงานของเรานะครับมาทำให้งานเราช้าลงแล้วดูเหมือนต้องหยุดไปเป็นปีๆด้วยนะครับแต่หลังจากนั้น พระวจนะพระเจ้าก็มาถึงฮักไก่ใช่ไหมครับ มาถึงเสคาริยานะครับพวกนี้ก็เริ่มกลับมาสร้างกันอีกนะครับเริ่มต้นสร้างอีก และในขณะเดียวกันก็มีศัตรูอีกครับผู้ว่าราชการพวกนั้นก็เข้ามาบอกใครให้คันใครให้เธอสร้างใครออกกฤษฎีกาให้เธอสร้างนะครับ ถามอย่างนี้เพราะว่าต้องการชื่อจดชื่อนะครับฉันมาจดชื่อพวกเธอฉันจะไปฟ้องกษัตริย์ แต่ว่า พระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าที่ครอบคุมครอบครองทุกอย่างได้เฝ้าดูอยู่ และคนเหล่านั้นก็ไม่สามารถยับยั้งงานของพระเจ้าได้นะครับ และคนที่มาสอบถามศัตรูเนี่ยก็ได้เอาเรื่องไปทูลกับกษัตริย์ดาริอัสใช่ไหมครับ และดังนั้นนี่ก็คือเรื่องที่มาบอกกษัตริย์นะครับ กษัตริย์ได้ยินข้อความนี้แล้วครับว่า ใครเป็นคนสร้างคนสร้างก็คือบอกว่าฉันเป็นคนใช้ของพระเจ้า นะครับนี่เป็นคำตอบนะครับที่หลายครั้ง เราเองควรจะภูมิใจในการตอบนะครับ เราไม่ได้ภูมิใจที่ เรา ยิ่งใหญ่มาจากไหนครับแต่เราภูมิใจที่เราเป็นคนรับใช้ ของพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก วันนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้มองตัวเราเองในฐานะ คนรับใช้ของพระเจ้านะครับเราพยายามมีบารมีของเรา เพื่อที่จะไปสำแดงให้คนอื่นเห็นว่าฉันเนี่ยยิ่งใหญ่พอสมควรฉันเก่งพอสมควรฉันมีปริญญาบัตรฉันมีสิ่งที่โลกนี้ยอมรับได้และฉันเอาสิ่งนั้นมาโชว์ให้ทุกคนเห็นฉันเป็นผู้จัดการบริษัทฉันเป็นเจ้าหน้าที่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทฉันเป็นอะไรก็ได้ที่มีตำแหน่งและพยายามจะเอาสิ่งนั้นไป อวด ให้คนอื่นเห็น แต่ว่าสิ่งที่สามารถที่จะหยุดทุกคนได้ครับก็คือตำแหน่งการเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าครับ ผมคิดดูสิครับว่าขณะที่เขากำลังสร้างพระวิหารของพระเจ้าและถูกอุปสรรคมากมายในการขัดขวาง คนเหล่านี้ยังกล้าทำอยู่เพราะเขารู้ว่าเขารับใช้ใครครับ ถ้าวันนี้เราลองจินตนาการดูนะครับว่าพวกเราเป็นลูกสมุนของหัวหน้าแก๊งที่ใหญ่ที่สุด มีอำนาจใหญ่ที่สุดเราไปทำการในนามของหัวหน้าแก๊งของเรา เราถึงไม่เกรงใครครับเราจึงสามารถทำงานนั้นและงานนั้นจะสำเร็จ เพราะหัวหน้าเราใหญ่ อยากให้เราภูมิใจนะครับในฐานะที่พระเจ้าให้เรามาทำการวันนี้ครับก็คือเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และงานที่เราทำก็คือเรากำลังทำตามคำสั่งของหัวหน้าเราสั่งเราครับ เรากำลังก่อสร้าง พระนิเวศซึ่งได้สร้างมาหลายปีแล้วขึ้นใหม่ นะครับคำตอบนี้ยิ่ง น่าเกรงขามมากนะครับซึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลได้ทรงสร้างให้สำเร็จครับ พระเจ้าของเราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์ดำริสิ่งใดให้เราทำแล้วให้เรารู้เลยครับว่างานนั้นจะสำเร็จแน่นอน วันนี้ให้เราลองคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันนะครับ คุณคิดว่าคุณเป็นใครครับ เรามีอะไรที่จะไปบอกคนอื่นไปอวดเขาได้ครับ นอกจากตำแหน่งการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เรารู้สึกตื่นเต้นยินดีที่เราได้เข้ามาปฏิบัติรับใช้พระองค์เราอาจจะทำงานเล็กๆในส่วนเล็กๆน้อยๆแต่เรากำลังทำให้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ตำแหน่งหน้าที่นี้ที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราจะรู้ตำแหน่งรู้หน้าที่ของเรานะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานใหญ่โตกว่าคนอื่นนะครับแต่ว่าเราต้องรู้ว่าหัวหน้าเราเป็นใครครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ